แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผม ฮะ
พี่นิติบอกคนละองค์ อุ้ยแปะ คนละองค์พี่นิติบอก
อ๋อ คนละองค์ คนละองค์คนละองค์ ถ้าเห็นหน้าประตูตรงนี้คือตรงคอ จะมี รอยนี่อ่ะโอเคไม่เป็นไร นี่นึกว่าองค์เดียวกับของน้องผมที่หายไปแล้วก็องค์เดียวที่ไม่ได้คืนด้วยนะ
ใช่
คือว่าเงินบางคารห้วยเข็ง อ่ะมา
คนละองค์คนละองค์พิมพ์นี้แปะเลย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับถ้าองค์นี้เป็นองค์ของน้องผมที่หายไปนะของพี่เล็กกันตนานะผมไม่ขายด้วยแล้วผมให้เขาคืนฟรีด้วย โอเค นี่ รูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แบบนี้คือทันหลวงพ่อเงิน
ประมูลนะครับ
แบบนี้คือทันหลวงพ่อเงินแบบสบายใจ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก30,000 บาท วิธีละวัดอินจันทร์ มาที่40,000 บาทที่พี่เดชนรินทร์ครับ
อันนี้คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ปัจจุบันองค์เป็น200,000ก็มี จากที่สมัยก่อนอยู่หลักหมื่นแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะคนที่รู้ว่านี่คือรูปหล่อที่ทันพ่อเงินแล้วงานวัดห้วยเขนงานใหญ่รูปถ่ายพ่อเงินบานเป็นล้านก็แจกที่นี่เนื้อดินพ่อเงินก็แจกที่นี่
มา45,000 บาทแล้วนะครับ
ประวัติเขาชัดเจนปี2457ระบุปีได้ตรงตัว ถือจัดเป็นรูปหล่อรุ่นวัดบางคลาน แต่ที่ประวัติชัดเจน
มาที่50,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ถามว่าซื้อได้ราคาแพงขนาดไหนจะมีอนาคตไหมผมเอาไว้ยังไงก็ต้องแพงกว่า15
ราคาสุดท้ายมาที่พี่ป้อมนอมเบอร์ไนนะครับ50,000 บาทสวยแบบนี้ต้องเป็นแสนสวยจริงอดใจไม่ไหว
นี่ นะจะอดใจไหวยังไงเพื่อนๆ
เคยซื้อองค์แสนเมื่อก่อน ราคาสุดท้ายอยู่ที่50,000 บาทนะครับ
เอาแล้วครับเพื่อนๆมา
มา51,000 บาทที่พี่เกรียงไกรครับมา51,500ที่พี่นิติมา52,000 บาทที่พี่เดชนรินทร์ครับ